สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะครูโรงเรียนวัดท่าชัยประชานุกูลทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐริกา ช่างเรือนกุล ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาล2/2 ขอนำเสนอด้วยรูปแบบคลิปวิดีโอ การรายงานผลการจัดการเรียนการสอน ในช่วงปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19
วางแผนการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารและคณะครูประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ 1. รูปแบบ On Demand สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์การสื่อสาร 2. รูปแบบ On Hand สำหรับนักเรียนที่ขาดความพร้อมทางด้านอุปกรณ์การสื่อสาร รูปแบบที่ 1 On Demand ครูจัดทำคลิปวิดีโอการสอนตามแผนการจัดประสบการณ์ และส่งคลิปวิดีโอลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง 2. รูปแบบ On Hand จัดทำรูปเล่มใบงานตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย แบบฝึกส่งเสริมการอ่านเขียนบัญชีคำพื้นฐาน ระดับปฐมวัย แบบฝึกเสริมทักษะ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การนัดหมายผู้ปกครองรับแบบฝึกทักษะและใบงาน มีการชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนในการทำแบบฝึกทักษะและใบงานต่างๆ เพื่อให้ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น การส่งงานแบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 นักเรียนที่อยู่ในรายกลุ่มห้องเรียน มีการส่งภาพการปฏิบัติกิจกรรม มีการส่งคลิปวิดีโอการปฏิบัติกิจกรรม
มะพร้าว
กลุ่มที่ 2 นักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มรายห้องเรียน มีการนัดหมายส่งงานเป็นรายสัปดาห์ที่โรงเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน กรณีที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ และผู้ปกครองไม่สะดวกเดินทางมาโรงเรียน ผลการจัดการเรียนการสอน นักเรียนส่งแบบฝึกทักษะ ใบงาน ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน LINE วิธีวัดผลและประเมินผล ส่งแบบฝึกทักษะ ใบงาน ทุกวันในช่องทาง LINE ปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหา 1. นักเรียนไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วยตนเอง จึงต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ออกไปทำงาน จึงไม่มีเวลาดูแลเรื่องการเรียนการสอน 2. นักเรียนมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมต่อการใช้งาน 3. ผู้ปกครองบางครอบครัวขาดความรู้ ความเข้าใจทางด้านการใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต แนวทางการแก้ไขปัญหา สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย ครูจะอธิบายนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านช่องทางไลน์หรือโทรศัพท์ 2. ผู้ปกครองที่ไม่เข้าใจในการทำแบบฝึกทักษะและใบงาน สามารถโทรสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลา 3. ครูสอนการใช้แอปพลิเคชัน LINE ให้กับผู้ปกครองที่เป็นผู้สูงอายุ ในการอัดคลิปวิดีโอ และการถ่ายรูป ส่งใบงานของนักเรียนในแต่ละวัน สรุปผลการจัดการเรียนการสอน สัปดาห์ที่ 1-3 On Hand จำนวน 64% On Demand จำนวน 36%
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ ที่ให้การสนับสนุน กำกับติดตามอย่างใกล้ชิด และขอขอบคุณคณะครูทุกท่าน ที่ให้คำปรึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน ขอบคุณค่ะ